สวัสดีครับ มาพบกับตาลโอเวอร์ไทม์เหมือนเดิมนะครับมาสวัสดีด้วยนะครับสำหรับวันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2566 นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับหน้า TikTok ต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยที่ให้แนวทางไปนะครับสำหรับสกอร์สูง สายสูงฟังดีๆเลยนะครับฟังให้จบเลยนะครับสายสูง 4 วันติดไปแล้วนะครับสำหรับสกอร์สูงดำเนินการมาที่วันที่ 4 แล้วนะครับ ให้เป็นคู่โอ้โหเรียกว่า สมกับการที่รอคอยนะแล้วก็ดูนะก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลกับแมนยูแนวทางที่ผมให้ไปที่กำแพงที่2เมล็ดกว่าๆนะครับ จบที่3-2สายสูงเนี่ยสูงปี๊ดเลยนะครับ4วันติดนะครับ จะนับวันที่5รอแล้วนะครับ จะเริ่มนับวันที่5รอเดี๋ยวไปนับวันที่5ต่อแต่ก่อนไปนับวันที่5ต่อนะครับสำหรับแนวทางที่ผมให้ไว้ในกลุ่มเลยนะครับในกลุ่มของตาวัฒนธรรมเองนะครับเป็นทางด้านแนวทางที่ชื่อว่าปลื้มนะครับเป็นทางด้าน FCC ยงครับเจอกับลูกาโน่ ผมให้แนวทางคู่นี้ไปที่2เมล็ดกว่าๆนะครับยิงกันกระจายเลยสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกนะครับ ก็ให้แนวทางคู่นี้ไปก็สูงปี๊ดเลยนะครับสำหรับแนวทางสกอร์สูง แล้วก็แนวทางอื่นๆนะครับแนวทางผมทิ้งไว้ในโน้ตกลุ่มนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้านะครับ ID Line ใต้รูปโปรไฟล์นะครับแอดมาทักมาได้เลยนะครับว่าอยากเข้ากลุ่มฟุตบอลกับตาลโอเวอร์ไทม์นะครับก็วันนี้ขอนับ5ต่อเลยด้วยกันครับขอไปลุยที่ฟุตบอลเป็น ตุรกีลีกนะครับเป็นทางด้านทีมบวยนะครับอย่างทางด้านอุมรานิยาสปอร์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านอย่างเฟเบนาเช่นะครับผม คู่นี้ head to head เจอกันนะครับเป็นเฟเบนาเช่นะครับที่เสมอกับ อุมรานิสปอร์มานะครับ3-3เลยนะครับส่วนด้านฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านเองนะครับอย่างทางด้าน อัมรายาสปอร์นะครับพวกเขาในล่าสุดเนี่ยพวกเขาเสมอกับแทบซอนมานะครับ 1-1 นะครับในฟุตบอลตุรกีคัพนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยส่วนทางด้านอย่างเฟเบนาเช่นะครับเฟเบนาเช่ฟอร์มนัดล่าสุดนะครับชนะทางด้านลิเซอร์สปอร์มา 2-1 ในรายการตุรกีเป็นฟุตบอลถ้วยเช่นเดียวกันนะครับ5เกมหลังของเจ้าบ้านนะครับชนะไป2นะครับแพ้1เสมอไป2นะครับส่วน5เกมหลังของเฟเบนาเช่มั่งนะฮะ5เกมหลังนะครับชนะถึง4นะครับแพ้แค่1นัดเท่านั้นนะครับแพ้ให้กับทางด้านกาลาตาสลายไปนะครับ เรียกว่าผลงาน เจ้าบ้านกับทีมเยือนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะดู smooth กันอยู่เหมือนกันนะฮะก็ไม่มีฝ่ายไหนที่ดูดีไปกว่าใครนะครับแต่เฟเบนาเช่จะขี่ เรื่องฟอร์มอยู่นิดนึงเท่านั้นนะครับส่วนตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับสภาพพร้อมความพร้อมของทีมหน่อยกันนะก็จะใช้ทางด้านอย่างเซอร์คลาน กอสซูนะครับบัญชาการเกมรุกให้กับทางเจ้าบ้านนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเฟเบนาเช่นะครับผมนำโดยไม่ว่าจะเป็นมิซูยี่นะครับหรือว่าจะเป็นเอเนอร์วานเลเซียนะครับจะคอยบัญชาการเกมรุกให้กับทางด้านอย่างเฟเบนาเช่นะครับส่วนกำแพงคู่นี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างเฟเบนาเช่นะครับเป็นต่อที่1เมล็ดนะครับ 1ช่วงตัว1เมล็ดเท่านั้นก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่นะครับสำหรับอันดับ เปิดมาแบบนี้นะครับผมมองคู่นี้นะครับ แล้วเกมนี้นะครับเหตุผลมันแปลกๆมากนะครับเพราะว่า อับรายาสปอร์นะครับเฟเบเนเช่เนี่ยไม่เคยชนะเลยนะครับไม่เคยชนะอับรายาสปอร์เลยนะครับถือว่ามันเป็นสถิติค่อนข้างแปลกนะครับแล้วมาเป็นต่อที่1เมล็ดอย่างนี้คู่นี้ผมความน่าจะเป็นเนี่ยผมฉีกเลยนะครับผมมองไปที่ความน่าจะเป็นมองไปที่มุมสูงๆนะครับผมว่าน่าจะยิงเกินเลทไม้กั้นกำแพงสูงที่เปิดมานะครับความน่าจะเป็นคู่นี้ขอมองไปที่มุมสูงๆได้เต็มเกมครับผม